ได้เลย
สวัสดีครับผมชื่อน้องช็อปเปอร์เองนะครับ ชื่อณรงค์ฤทธิ์วันคานะครับ วันนี้ผมครับ ก็จะมาทำเป็นกระทงนะครับ
กระทงอะไรกระทงน้ำแข็ง
กระทงน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย
น้ำตัดเขา
เฮ้ย เฮ้ยเป่า
ตัดสีเหลืองด้วย
ตัดสีเหลือง เอ้ยจะตัดอย่างนี้
นั่นแหละ
ตัดเล็กๆ ตัดภาษาอะไร
ตัดอันเล็กๆ
ตัดภาษาทุกคน ไปกระทงด้วยกันภาษา ตัดภาษาต้นหรือไง คนตัดผม ช่างตัดผม
ช่างตัดผมเหรอ ตัดดีๆครับระวังนิ้วด้วย
ใช่ เหมือนช่างตัดผมเลยแต่มันไม่ใช่ คนตัดดอกไม้ เนี่ยค่ะตัดดอกไม้ เอ้ย คนตัดดอกไม้ที่นานะครับ โอ้ย ใครจะเป็นนะใครจะไปตัดน้ำ
อืม พอยังครับ พอใส่กระทงยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่พอเหรอ
โอ้ย เจ็บมือมาก
อืม อืมเปล่าทำไมตัดดี
ไปแล้วก็เอาดอกไม้มาใส่ถ้วยเริ่ม
ๆโอเค
ไป
หนูได้
เอาใส่ถ้วยเลย
บีบเอาสีอะไรบ้าง
ใส่
เอาสีอะไรบ้าง
อ่ะ
ใส่เลยแฟนต้าก็ใส่เลย
อืม
คนด้วยดีกว่า คนให้มันทั่วๆ
โอเคเต็มแล้วเปลี่ยนทำกี่อันเนี่ยกระทงเนี่ย
อุ้ย
หืม
ให้เต็มๆเลยทำกระทงให้เต็มๆ
ลองกระทง
ทำให้ใครมั่ง
ทำให้ปลาทำให้หนูทำให้พระตาทำให้แม่จ๋า แล้วก็ทำให้แม่โอบกับพ่อคุณ
อืม
ว่าแม่แต่พ่อคุณกับแม่โอบเราจะเอาน้ำใส่เต็ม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 น้ำใส่
อ้าวน้ำดีดี
โอเค ใส่น้ำเลยครับ
นี่เทให้ตรงปากอันนี้
วางหกนะ
ทำดีๆสิ
แม่ช่วยแม่ช่วย เอาแค่เต็มถ้วยพอใช่ไหม
เหนื่อยแล้ว
พอแล้วเต็มมากอ่ะ
พอแล้ว
โอ้เต็มแล้ว
อีกชาม
อุ้ยเบาเบา อุ้ย
ระวังหกนะครับ
พอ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 
พอแล้ว
โอเค
ถ้วยอีกสองถ้วย จะพอไหมเนี่ยน้ำเนี่ย พอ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 
แล้ว อ้าวแล้วจะได้ไหมเนี่ย
<laughs>
แม่พอดีเลยอยากกระตวงมานะ ตวงอันนี้จุ่มๆนะให้ดอกไม้มันจุ่มลงไป เดี๋ยว
โอเคอันนี้จุ่มๆให้ดอกไม้จุ่มลงไป
ต่อไปเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นกันนะครับไป1 2 3ใช่
ไปเดี๋ยวเราจะไปแช่ในตู้เย็นกันนะครับ ยกดีๆนะครับ
มานะครับ
เยอะ
ให้ช่วยใส่เอาไปให้เพราะว่า
มันหก
ใส่ค่อยๆใส่
ตา
คุณแม่ช่วยหน่อย
วางดิเดี๋ยววางไม่หมดนะ ลากมา
หมดแล้ว
โอเค แล้วเดี๋ยวก็ปล่อยไว้ให้แข็งใช่ไหมครับ
เอาเลย
เอาหายไปไหนแล้ว
โอเคตั้งเทียนให้
นะ เราจะไปเอาอะไรกันครับ
เราจะไปเอากระทงกัน
ดูซิแข็งยังมือจิ้มดูซิ แข็งไหม โอ้แข็งแล้ว
เอ้ย
พออันนั้นอันนั้น
หยิบออกมาเร็ว
อันจะแข่งด้วย
โอเคโอเค
ใช่ เอามา เป็นกระทงน้ำแข็งหมดเลย เอาออกมาเลย
ว้าวสวยอ่ะ
มากแล้วปะกติมา
อ้าวกระทงใส่กระติกไปลอย
เดี๋ยวเราต้องเอาถ้วยกลับบ้านด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอาออกจากถ้วยนะครับ ใช่ครับตอนนี้เรายังไม่ออกจากถ้วยนะเดี๋ยวมันจะละลายก่อน
อันนี้เอาไว้ที่บ้านอันนี้เดี๋ยวให้ป้าตาไปลอย
โอเครอเล็กไป2อัน
ไปเลยใส่เลยรีบปิด
โอเค ปิดกระติก
ไป
หิ้วกระติกไป
ไปลอยกระทงกันเลย
ไปเลยกระทงตัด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 
มาดีๆนะ แม่ช่วยอ่ะ
วางตกน้ำลูกวางตกน้ำ โน่นสีเขียว
ขยับขาเขาหน่อยยุงเยอะ
เบอร์ รถใหญ่รถใหญ่รถถัง รถถัง ย่า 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 รถ ย่า แล้ว โอ่งโอ่งดูโอ่งดูโอ่ง จะพุ่งขึ้นฟ้าสวยๆเลยนะ น้ำถอยหลัง เห็นปะ สวยมากเลยนะ แค่นี้ มันหมดไวไปปะ ปีที่แล้วของเราอันเล็กยังนานกว่านี้เลยปะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องช็อปเปอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย